อ่าอุ้ยไม่ต้องแล้ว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  cancel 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 หนึ่งสองสามสี่สิบสิบหก roll ไปละสามสิบ roll ไม่พอไม่เป็นไรเพราะเราเติมแน่ๆแค่ร้านยังไม่ตอบผมเพราะฉะนั้นเปิดไปก่อนแล้วกัน <laughs> สองทองออกมาเลยคือจบนะผมไม่เติมร้านเลยนะบอก <laughs> บอกเลยผมจะแบบทักไปอ๋อไม่มีอะไรแล้วครับ <laughs> อ่ะสี่โลก่อนสี่โลก่อนไม่เป็นไร สี่โลก่อน ทำมันครบยี่สิบ เงียบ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  เงียบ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 โอเคอันนี้โรที่ยี่สิบนะ อ๋อโอเคโอเคไม่เอา skip brush brush โอเค สามสิบ many boy โอเคออกไวแต่ออกกี่ตัวล่ะ โอเคออกไวแต่ว่ามีสิทธิ์ลุ้นอันนี้นับหนึ่งใหม่นะเราถัดไปนับหนึ่งใหม่โรที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันสุดท้ายแปดโอเคไม่ได้ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ออกเร็วอ่ะก็อย่างนี้อย่างน้อยก็ออกเร็วอย่างนี้ เก้าให้มันครบสิบนะเอาให้มันครบสิบก่อน เก้า และก็สิบ เอ้ยโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โหถ้าทองนะแม่งเอ้ยจบแล้วคลิปเนี่ย สัตว์จะแบบเท่ๆสักหน่อยสคริปต์ได้ได้เติมจริงๆแล้วสินะ <laughs> เดี๋ยวรอรอรอร้านก่อนแล้วกันนะ
และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่าร้อยกว่าเกม นอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตาม ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย
เช่นทางเพจ Richman Shop นะครับที่เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรง และเรื่องความปลอดภัยนั้นหายห่วงแน่นอนนะครับ เพราะทางร้านเองก็รับเติมแบบ ยู ไอ ดี อย่างเดียวก็มีนะครับบวกกับทางร้านก็มีผู้ติดตามกว่า สองแสน คนแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับ และทางร้านเองก็ยังจัดโปรอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจจริงๆ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ
ยี่สิบไปสามสิบ ทองไม่ทองโอเค ไม่ตัวละครด้วยหอกโง่ๆด้วยโคตรดี สี่สิบ เนี่ยทีเงี้ยออกเก่งซะแล้วออกเก่งสี่สิบไปห้าสิบ โอ้โห ลึกว่ะ ห้าสิบไปหกสิบ เฮ้ย โอเค ออกก่อน ขอร้อง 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 ไม่ใช่แหละนะ ผมไม่อยากทักไปที่ร้านแล้วก็บอกว่าฝากเติมอีกแพ็คหนึ่งครับ ไม่อยากดูเลยว่ะ ผมจะไม่มอง แต่ผมจะฟังแต่เสียง เพราะฉะนั้นผมต้องปิดเพลงก่อน
人の世とはこうも白露と泡のように。
เฮ้ย อันนี้แหละ อันนี้แหละ เสียงใช่ สอบถามครับ ยังว่างอยู่ไหมครับ ผมจะขออีกหนึ่งแพ็คครับ อะไรวะเนี่ย อ่าอุ้ย ไม่ต้องแล้ว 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 cancel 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 เผื่อไม่มีใครเชื่อ นี่ทักจริงๆนะ แล้วแบบ อะไรวะเนี่ย งงนะ โอ้โห แล้วร้านตอบไวด้วย ตอบไวเกิน อ่า เบดี้บอย โอเค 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 จังหวะมันโคตรได้เลย